สวัสดีค่ะฟาค่ะ วันนี้ฟาจะพาเพื่อนๆมาดูตู้เต่าบินกันค่ะ เดี๋ยวขั้นแรกเราก็จะมาเลือกเมนูก่อนนะว่าเราจะกินอะไร ในตู้เต่าบินรู้สึกว่าจะมีหนึ่งร้อยสี่สิบเมนูเลยให้เลือก หมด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  อันนี้คือแบบขายดีมาก นะคะ จะมีนมโกโก้คาราเมลชาร้อนนมปั่นสตรอเบอรี่ปั่นอย่างเงี้ย พวกโปรตีน shake ก็มีนะหมด แล้วก็ที่ฮิตมากเลยคือพวกน้ำโซดาเนี่ยก็หมด โอเค เราเราเราเข้ามาดูกัน อ่ะ วันนี้เดี๋ยวฟาจะ เอ่มกินอะไรดี ลองน้ำกัญชาร้อนกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมากินน้ำกัญชาร้อนกัน สามสิบบาทกดไปเลยนี่ รับหลอดแล้วก็รับฝา ซื้อเลย สามสิบบาท ในตู้เต่าบินสามารถจ่ายเงินได้หลายอย่างเลย คือจะมีพวกเงินสดสแกน คิว อาร์ code มีเครดิตด้วย แล้วก็ใช้คูปองอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ค่ะจะใช้เงินสดละกัน เลย อ่ะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรค่ะ เป็นเหมือนการเก็บแต้ม อันนี้ส่วนตรงนี้นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นหลอดกับฝาที่เขาแถมมาให้ อ่า ตืดอันนี้ได้แล้ว นี่ที่เราสั่งไปนะคะ ปึ้ง เดี๋ยวมาดูกัน อุ้ยร้อน นี่น้ำข้างใน นี้ กลิ่นร้อนมากนะ มาประกอบร่าง เดี๋ยวลองชิมกันค่ะ อ่ะ ร้อน ร้อนมาก อร่อย อร่อยค่ะ มันเหมือนแบบชงมาสดๆเลยอะรสชาติมันอารมณ์เหมือนประมาณน้ำเชื่อมกัญชา แต่ว่ามันมีกลิ่นแบบเห็ดอยู่ข้างในด้วยนะ เอ้ยเจ๋งอะ เยี่ยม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 มาซื้อกันค่ะ